ก็ตามในเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยก็โชคดีว่าช่วงหลังเนี่ยก็ดีขึ้นเยอะคือไม่ก็ก็หลายๆฝ่ายจะมองว่าโอเคเข้าสู่รอบนี้อาจจะมีทีมในอันดับที่แตก
ก่อนนะครับของระยอง หนึ่งหนึ่ง แล้วก็บุกไปชนะแม่โขได้ถึงที่สอง
เพราะว่าเราเปลี่ยนนักเตะไป ร่วม สิบตัวผู้เล่นด้วยกันนะ แต่ แต่นักเตะของเราที่เหลืออยู่รับรองว่าคุณภาพ
ได้เลยครับ วิธีการคนนี่รู้เลยนะครับ ระยอง เอฟ ซี อ่านะครับเรียนเชิญเลยซีตัวเองไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่า จะได้เจอสมใจไหม เอช สอง นะครับเป็นเจ้าบ้านก่อนอยากจะเจอทีมใดนะฮะ อ่านะครับ อยากได้ยังไงก็ได้ดังใจนะครับ อ่านะครับ ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นั่นเองเรียนเชิญคุณวิวัฒน์ครับ นะครับราชบุรีเป็นเจ้าบ้านก่อนนะครับก็จะเจอกับนครราชสีมา เอฟ ซี อ่านะครับ นักเตะยอดเยี่ยมรับรางวัลค่าเกือบสองล้านบาทและรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับนี่คือรายการฟุตบอลถ้วยที่มีเงินรางวัลรวมมากเคยนะครับ กับการจับสลากซึ่งออกมาแล้วนะครับฟุตบอลโตโยต้าลีก